พี่เดวิด อินธีดีกว่าหลายคนเอ๊ะเดวิด อินธีเริ่มจำไม่ค่อยได้แล้วเพลงนี้ไงฝากแฟนผมด้วยช่วยดูแลน้องเขาทียังจำได้ไหม
อืม อา จำ
จำได้
เออจำได้อยู่จำได้อยู่ล่าสุดค่ะเอาหน้าหล่อสไตล์ลูกครึ่งนะคะมาโปรโมทเพลงใหม่ชื่อเก๋ๆเลย
ได้ ๆ ๆ
TikTok Line ไอ จี Facebook ชื่อนี้จริงๆ TikTok Line ไอ
ฮะ
จี Facebook อันนี้คือชื่อเพลงนะคะ
อ้าว จริงเหรอ?
จ้าเดวิด
ค่ะ
อินธีห่างหายไปนาน ห้า ปีสำหรับการออกซิงเกิลแบบจริงจังนะคะหลังจากหมดสัญญาจากค่ายใหญ่เนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นนักร้องอิสระไงก็มีซิงเกิลล่าสุด TikTok I Line ไอ จี Facebook ค่ะเป็นเพลงที่เข้ากับยุคสมัยได้แรงบันดาลใจเนี่ยมาจากเหตุการณ์จริงที่พี่เดวิดเนี่ยเขาพบเจอมีผู้หญิงคนนึงนะมัวแต่กดมือถือไปเดินชนพี่เดวิดโอ้โหของกระจายไปเลยจ้าก็เลยอยากจะฝากเตือนนะคะว่าให้ใช้มือถือเนี่ยแบบมีสติกลัวจะเกิดอันตรายไม่ใช่อะไรเป็นห่วงโดยเอามาร้องสไตล์อีสานแซวแบบขำๆค่ะมีท่อนจำก็คือชื่อเพลงเลย
อืม
TikTok Line ไอ จี Facebook มาฝากแฟนๆด้วยนะคะเป็นยังไงไปฟังค่ะ
เออ
สิตายตีวางก่อนก็ได้มือถือ เห็นเล่นเมิดมือ ตั้งแต่เช้าหอดคำ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่นอน เฟซไล่ตีสองตีสามลาคนงาม จักสิเล่นหยังกะดอ ขอบคุณบันเทิงไทยรัฐมาก ๆ นะครับ แล้วก็ฝากเพลงใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่า TikTok Line ไอ จี Facebook
อื
เอ
ม
ใด ๆ ที่ตะลึงคือขวัญผ่านไปกี่ปีกี่
อ ค่ะ
ทำไมเขาหล่อเหมือนเดิมเลยอะ
ปีทำไมพี่เดวิดหล่อขึ้น
ฉันจะบอกว่ารู้ไหมนอกจากเขาเป็น
ค่ะ
อ้อ
นักร้องแล้วอ่ะเขามีธุรกิจหลายอย่างคุณผู้ชม
อา
เออ
ค่ะเขาทำเขามีคลินิกด้วยเ
อ้าวเหรอ
อา
ขาทำครีมของเขาด้วยคุณดูหน้าเขาสิผ่านมาเกือบแบบอ่ะสิบกว่าปี
เออ ค่ะ
นี่ไง
ยังใสอย่างนี้อยู่เลย
ยังส
ภาพ
คุณผู้ชม
ตาร์ฟความ
เก่า
อันนี้ภาพเก่านี่ภาพ
หล่ออะ
สมัยหนุ่มก็ยังคือหล่ออยู่เลย
เก่า รอรอคุณผู้ชมโอ้นะคะตัวจริงก็ดูดีนะคะเอาติดตามกันด้วยแล้วกันพี่เดวิด
ค่ะ อืม
อินธีนะคะ